มึงเล่นขนาดนี้เลย
อยู่บัมเฮา
Yeah.
ฮะ เหรอนึกว่าอยู่บัมเฮาเพื่อน เหรอ กำลังกำลังฟัง
นี่โอ้ผิวอ่ะ
Wonderful Tonight อยู่ เออ ว่างมาว่างมาว่างมา
อ๋อ
อ่าอ่าโอเคเพื่อนโอเคโอเคโอเค
โอเค
Beautiful lady,
โอ้ย
โอ้ยชัดเลย
and you be so strong her.
For
Every bit sorry, you feel so light.
like
นี่
it for
Tell her you the wonderful
the food tonight
tonight. อันนี้ไม่ได้เหมือนชาวบ้านเขานะ
and the wonder
โอ้โหพริ้วมากอ่ะ
Beautiful lady,
เอาดิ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 
long hair,
<laughs>
beautiful Chucky, beautiful long, long hair. Have you ever told me
inner inner มาแล้ว inner มาแล้ว
you feel so right?
<laughs>
And the
And the one you the wonderful tonight I'm the wonder
you the wonderful tonight. And very wonderful, they don't be lonely, you feel so light.
โอ้โห ของจริงอ่ะ จริง
And the wonderful,
I'm in love
in the street. How much I love, how much I love you. เฮ้ยมึงอย่าเล่นเหมือนมากดิ
เนี่ย
โอ้โหเล่นโคตรเพอเลย
มึงอย่าเล่นเหนือมึงอย่าเล่นเหนือมากดิไอ้
อีลิกเลยนะเนี่ย
เป็นไง
จริง จริง
โอ้โหเล่น
Hey, me the clocky.
Go home แล้วกลับบ้านแล้ว Home now
Yeah, เอา home now อ่ะ
เออแล้ว
อ่ามึงร้องไป
อ่ะพี่แป๊บ
พี่สวัสดีพี่
เรือคาคีมาละกุญแจมาละกุญแจมาละ
เชิญนะพี่ เนี่ยมึงอาจารย์เลยคนเนี้ย
With me
กุญแจอะไร
มือจัดจานนะเด็จัดจานให้ลูกค้า
พยุงพยุงพยุงไปนอนแล้ว
<laughs>
And then she asked me
You feel so like
And I say yes ใช่เธอสวยที่สุดเลย
เหรอ
คืนนี้
ชิดไหมเป็นไงมึงขอไป โดนไหมล่ะ
โคตรโดน
โห โคตรเพราะ
ไอ้ตัวเนี้ย
เนี่ย อีลิกอะเนี่ย
ไอ้ตัวเนี้ยนะ ยิ่งกว่าเซโรโซอีก
อ
โอ้ยผมเอาผมไปเปรียบเทียบ
ืม